วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงนะครับคือ อุปกรณ์ที่แปลงไฟนะครับแปลงไฟหม้อแปลงหม้อแปลงก่อนเขียนหม้อแปลงนะครับภาษาอังกฤษเรียก transformer นะ transformer นะครับ เดี๋ยวจะเป็นแปลงร่างหุ่นยนต์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ transformer เป็นหนังเนาะนะครับนะ ผู้แปลงนะครับ transformer ทีนี้ไอตัวหม้อแปลงเนี่ยมันอาศัยหลักการของฟาราเดย์ แล้วก็หลักการของ ลอเรนซ์ด้วยนะครับนะมันหลายๆอย่างเนาะนะครับนะ ทีนี้อ่ะครูรวบแล้วกันหม้อแปลงลักษณะหม้อแปลงทั่วไปเนี่ยมันจะมีแกนแกนหนึ่งนะครับแกนแกนหนึ่งคือเป็นแกนร่วมนะครับ แกนร่วมอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ปล่อยไฟ พันปล่อยลวดเข้าไปนะครับ พันก่อนเอาลวดพันก่อนนะครับลวดพันกันอย่างนี้ อ่ะครูพันแค่นี้พอนะครับนะ พันสักกี่รอบเนี่ยอันนี้1 2 3รอบเนาะนะครับ อันนี้ n 1นะครับคือจำนวนรอบนะ n 1เท่ากับ3นะครับอันนี้ครูพันฝั่งนี้มั้ง พันฝั่งนี้ เขามีทิศของเขานะครับครูก็ไม่ใช่พันไปเรื่อยนะอันนี้ก็แต่อันนี้ครูพันไปเรื่อยนะครับ กี่รอบเนี่ย1ใช่ไหม2ใช่ไหม3 4รอบนะครับ n 2เท่ากับ4นะครับอย่างนี้นะ เอาปล่อยไฟเข้าไปนะครับปล่อยไฟเข้าไป ทีนี้ปล่อยไฟเข้าไปเกิดอะไรขึ้นก็เกิดสนามแม่เหล็กในนี้ครับตามกฎของ ตามแบบของลวดโซลินอยด์ใช่ไหมครับนะ อันนี้เป็นขั้ว ใช่อันนี้ใต้นะใต้นะครับพอปล่อยเข้าไปเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ แท่งแม่เหล็กทั้งแท่งแท่งแกนของทดแกนอันนี้ทั้งแกนเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนเป็น แท่งแม่เหล็กอันหนึ่งถูกไหมครับนะเพราะมันปล่อยเข้าไปแล้ว พอปล่อยเข้าไปเสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับนะก็มันยังไม่มีอะไรใช่ไหม หม้อแปลงส่วนมากนะครับหม้อแปลงที่ดีควรจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย มันลำบากมันเกิดแวบเดียวแล้วก็ต้องสลับ ข้างวุ่นวายนะครับนะเอากระแสไฟฟ้ากระแสสลับแล้วกันนะครับ ไอเข้าไปก่อนเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ไอเข้าไปอย่างนี้เดินไฟตามนี่เลยนะครับไฟเดินตามเนี่ยนะครับนะ ทีนี้ไฟออกใช่ไหม สนามแม่เหล็กมีที่ไปทางนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอสับข้างกันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับจากตรงนี้เข้านะครับกลายเป็นตัวนี้เข้าแทนนะครับเข้าตรงนี้แทน เข้าตรงนี้แทนนะครับนะแล้วตัวนี้ออกใช่ไหม B มันก็กลับด้านละไปทางนู้นถูกไหมครับกลับด้านเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไหม พอเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับนะ ไอตัวเนี้ยตอนมาไม่มีปัญหากระแสไอสนามแม่เหล็กมาไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีปัญหาตรง เวลาเปลี่ยนสลับขั้วตรงนี้ B จากลงกลายเป็นขึ้น พอสนามแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับมี delta B มันจะลดมันจะลบมันจะบวกแล้วก็แล้วแต่ตามที่เราคิดนะครับนะ ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มออกมาแล้วนะออกมาทางนี้ใช่ไหม ทีนี้สลับฝั่งนี้อีกรอบเมื่อกี้เข้าทางนี้ออกทางนี้ใช่ไหมครับเราสลับฝั่งนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้แล้วเราเอาออกทางนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้ใหม่นะครับสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะสลับออกตัวนี้ใช่ไหมครับมีกระแสไหลออกสลับกันนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไฟฟ้ากระแสสลับเข้าเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้ามีไฟฟ้าออกมาอย่างนี้ มันก็เรียกหม้อแปลงนะครับนะ ขอโทษ มันก็เกิดการมีกระแสเข้าแล้วก็กระแสออกใช่ไหมครับนะทีนี้มันจะเรียกหม้อแปลงก็คือ ความต่างศักย์มันจะมากหรือจะน้อยมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ ขึ้นอยู่กับขดลวดที่เราพันตัวนี้นะครับนะ หลักการก็คือมีปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเกิดพอเกิดการสนามแม่เหล็ก การเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กก็มีการมีไฟฟ้าออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็สลับกันนี้นะครับนะทีนี้มันจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ขดลวดเข้าไปเนี่ยนะครับขดที่มีไฟเข้าไปเนี่ยเรียกว่าขดลวดปฐมภูมินะครับ ขดลวด ปฐมภูมิ ทอฐานนะครับปฐมภูมิ อันนี้ขดลวด ทุติยภูมิ ครับอันนี้ primary coil นะครับ primary coil อันนี้ secondary coil นะครับ ที่แปลว่า2อะ secondary นะครับ ผมไม่รู้เขียนถูกว่า นะไปหาเองนะครับนะ primary กับ secondary นี่เขียนถูกหรือผิดนะครับ อันนี้เข้าอันนี้ออกนะครับอย่างนี้ ทีนี้เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือศักย์ไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยนะครับนะ มันก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ n 1ส่วน n 2นะครับเท่ากับ e 1ส่วนด้วย e 2ก็ได้นะครับหรือ v 1ส่วนด้วย v 2ก็แล้วแต่ใครจะคิดเขียนยังไงแล้วแต่หมดนะครับนะ n 1ก็คือขดลวดที่มันเข้าไปนะครับนะ v 1คือความต่างศักย์ที่เราเอาเข้าไปนะครับนะ v 2ความต่างศักย์ที่ออกมาแล้วก็ n 2ก็คือขดลวดที่ออกมาจำนวนขดลวดที่มีไฟออกมาอย่างนี้นะครับนะ อย่างนี้โอเคนะครับหม้อแปลง